หลังจากที่ได้ลองใช้หูฟังมาหลายรุ่น ในราคาไม่เกิน สอง ใบแดง บอกเลยว่าตัดเสียงรบกวนได้ดีจริง กับเจ้าหูฟัง realfit F สาม มากับบลูทูธ ห้าจุดสี่ แบตเตอรี่ สามร้อย มิลลิแอมป์ระยะส่งสัญญาณไกลถึง แปด เมตร ดีไซน์มาได้สวยเรียบหรู หูฟังเป็นแบบ in-ear และยังแถมยางมาให้เปลี่ยนอีก สอง ขนาด ใช้งานผ่านแอปง่ายๆ เพียงสแกน คิว อาร์ Code โหลดติดตั้งได้เลย เพียงเปิดฝาเชื่อมต่อบลูทูธทันที มีโหมด เอ เอ็น ซี และตัดเสียงรบกวนตามสภาพแวดล้อมถึง สามสิบแปด เดซิเบล ส่วนโหมด Transparent ได้ยินเสียงรอบข้างชัดขึ้น โดยที่เราไม่ต้องถอดหูฟัง และอีกโหมดสำหรับสาย gaming ต้องบอกว่า delay น้อยสุด ลองแล้วใช้ได้จริง นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันค้นหาหูฟังอีกด้วย เหมาะกับคนขี้ลืมอย่างเรามากๆเลย ส่วนตรงนี้จะเป็นโหมดปรับแต่งเสียง เราสามารถปรับแต่งเสียงตามใจชอบ และสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือ โหมดปัดฝุ่นกับไล่น้ำ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม แค่ปิดฝาระบบจะปิดการใช้งานอัตโนมัติ หูฟังมีทั้งหมดอยู่สี่สี ส่วนเราเลือกแบบมีเคสมา น่ารักมากเลย ใครที่สนใจกดดูในตะกร้าได้เลยค่ะ